สวัสดีครับ ผมโอ๊คกฤษดาเฉลิมสุข ใน อี พี ที่ผ่านมานะครับ เราได้ทำความรู้จักกับระบบของอีเมลไปแล้ว ใน อี พี ที่ สาม นี้ในเรื่องของ Representation Format เราจะมาดูกันว่ารูปแบบการแสดงผลของอีเมลจะเป็นอย่างไร มาดูกันเลยครับ เรามาเริ่มพิจารณาชื่อ email address กันเลยครับ เราจะเห็นว่า email address ประกอบไปด้วย สอง ส่วนที่สำคัญนะครับ ได้แก่ ส่วนที่ หนึ่ง ชื่ออีเมลของผู้ใช้หรือ local part โดยทั่วไปนะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ผู้ใช้เลือกเมื่อที่จะต้องการลงทะเบียนขอใช้งานอีเมล ส่วนที่ สอง ชื่อโดเมนหรือที่เรียกว่า domain part เมื่อเราเอาทั้งสองส่วนมาต่อกันด้วย at เราก็จะได้เป็นอีเมล address ที่เราต้องการนะครับ เราขอยกตัวอย่างอีเมล contact at คน dot in dot th และติดต่อ at คน dot thai เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนว่าเป็นอีเมลภาษาอังกฤษที่เราคุ้นเคยกัน และอีเมลภาษาไทยนะครับ ทำไมเราถึงต้องรู้จักกับ local part และ domain part ข้อแตกต่างหลักๆที่สำคัญนะครับ ก็คือ domain part จะมีสิ่งที่เรียกว่า Punycode ซึ่งเราจะต้องใช้เมื่อเราทำการ config email server แต่ว่าทาง local part จะไม่มีการใช้งาน Punycode เลย ในส่วนของ local part หรือ domain part ถ้าเกิด email address นั้นๆ เป็นภาษาอังกฤษ จะต้องมีการเข้ารหัสโดยการใช้ ASCII หรือ ยู ที เอฟ แปด แต่ถ้าเกิดเป็นภาษาไทย หรือภาษาท้องถิ่นอื่นๆ การเข้ารหัสจะต้องเป็นการเข้ารหัสด้วย ยู ที เอฟ แปด เท่านั้น ทั้งนี้เพื่อให้ เอ็ม ยู เอ หรือ Email Client สามารถแสดงผลออกมาเป็นตัวอักษรที่ผู้ใช้งานสามารถอ่านได้ถูกต้อง เรามาดูกันต่อที่ Domain Part นะครับ Domain Part จะมีชื่อเรียกเฉพาะเจาะจงลงไปอีก สอง ประเภท ก็คือ U-Label ซึ่งย่อมาจาก Unicode Label และ A-Label ซึ่งย่อมาจาก ASCII Label เรามาดูกันที่ U-Label กันก่อนเลยนะครับ U-Label จะมีการแสดงผลในรูปแบบที่คนสามารถอ่านได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาไทย หรือว่าภาษาท้องถิ่นอื่นๆ ตัวอย่างเช่น คน .thai A-Label คืออะไร เมื่อเราต้องการที่จะตั้งชื่อโดเมนให้เป็นภาษาไทย เราจะต้องทำการแปลง U-Label ให้กลายเป็น A-Label โดยการเข้ารหัสที่เรียกว่า Punycode Punycode จะขึ้นต้นด้วย เอ็กซ์ เอ็น ขีดขีด ยกตัวอย่างเช่น Punycode ของคน .thai คือ ซึ่งในการพัฒนาระบบอีเมลให้รองรับ อี เอ ไอ เราจะนำ A-Label ไปใช้งานในระบบของ ดี เอ็น เอส Server นั่นเอง การทำความรู้จักกับการแสดงผลและการเข้ารหัสของ Email Address จะช่วยให้เราสามารถพัฒนาระบบอีเมลได้อย่างถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลือก Punycode เพื่อเอาไปใช้งานในระบบ ดี เอ็น เอส Server หรือการเลือกใช้ ยู ที เอฟ แปด เพื่อที่จะทำให้ Email Client สามารถแสดงผลภาษาไทยได้อย่างถูกต้องเป็นต้น เอาละครับ หลังจากที่เราผ่านกันมา สาม อี พี เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการพัฒนาระบบอีเมลภาษาไทย เราได้เรียนรู้เรื่องขององค์ประกอบของระบบอีเมล และก็เรื่องของการแสดงผลของอีเมลกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ใน อี พี ที่สี่ เราจะเริ่มติดตั้งระบบอีเมลกันจริงๆแล้วนะครับ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วเจอกันครับ